สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ หลังจากที่หลายคนขอเข้ามาครับ วันนี้ผมเลยจัดให้นะครับทุกคนวันนี้จะเป็นการพาทุกคนมาดูทีมตีบอสหรือตีระบบเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับทุกคนเราจะมาดูกันว่าทีมที่มันแบบตีบอสแรงที่สุดในตอนนี้มันจะมีตัวละครไหนบ้างก็ combo หลักๆจะเป็นซาโบบวกกับตัวของซิลเวอร์เลลี่ครับด้วยความสามารถของเลลี่นี้จะมีแบบ ทำให้อีกฝั่งนั้นรับ damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบวกกับตอนปล่อย skill มีแบบ heal เพื่อน heal mana ให้เพื่อนหนึ่งรอบด้วยนะครับผมก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสามารถปล่อย skill แบบอีกหนึ่งรอบต่อได้นะครับแล้วก็ skill สามครับการโจมตีปกติยังมีลดพลังป้องกันด้วยนะครับผมทำให้แบบเลลี่นี้เอาเหมาะกับการตีบอสมากเลยนะครับผมตีคนก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจ skill สี่ครับคือทำให้กลายเป็นหินนะครับเพราะว่าเราตีบอสเราไม่ต้องกลายเป็นหินอยู่แล้วครับส่วนตัว damage หลักจะเป็นซาโบครับซาโบของผมตอนนี้ชุดระดับสูงสุดครับผมดาบที่ดีที่สุดก็คือดาบซูซุยครับอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับตัวของซาโบนั่นเองนะครับทุกคน อย่าลืมแลก item ชิ้นนี้มาไว้ด้วยนะครับใครที่อยากแบบชอบตัวละครตัวนี้ก็สามารถแลกเป็นอาวุธชิ้นนี้มาเล่นได้นะครับตีบอสแรงมากๆเลยหินตอนนี้ผมใส่เป็นหินเจาะเกาะนะครับผมหรือ ใส่เป็นหรือใครแบบสามารถใส่เป็น damage ล้วนได้นะถ้าใส่เป็น damage ล้วนแนะนำให้ใส่ตัวละครที่มีลดพลังป้องกันไปด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนามิหรือเป็นเลลี่เมื่อกี้นี้นะครับผมให้ได้ต่ำๆสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วกันมันถึงจะแรงนะครับแต่ว่านี้ผมใส่เจาะเกาะไปเลย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับบวกกับเลลี่อีกครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเลลี่ตีสองครั้งมันจะเป็น สี่สิบ บวก สี่สิบสี่ ผมเจาะไป แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าแบบ บอสที่เราจะไปตีแน่นอนว่าพลังป้องกันมันเยอะครับแล้วก็ตามด้วยตัวละคร support ครับผมแครอทแครอทนี้ช่วยอะไรครับผม skill หนึ่งเลยครับทุกคนเอามาแค่เอามาเอาแค่ skill หนึ่งมันเท่านั้นก็คือเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ได้พลังป้องกันด้วยทำให้ทีมเรานั้นยืนนานครับผมมี heal เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนด้วยนะครับผมการโจมตีปกติของมันคือเอาแค่นี้ครับสำหรับตัวของแครอทผมใส่แครอทน้อยเป็นสามตัวนะครับโดยใส่ซาโบเป็นสองซาโบอีกตัวหนึ่งผมไม่มีอะไรเลยครับทุกคนดูชุดก็เป็นระดับหกดาวอาวุธก็เป็นแหวนครับไม่ตรงสายด้วยซ้ำแต่ว่าเราจะเอาไปเล่นเหมือนเดิมครับซึ่งผมหาซูซุยไม่ได้ครับทุกคนผมแลกมาไว้แค่ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นครับ จัดการเลยครับผมซูซุยหนึ่งชิ้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปรับชมกันว่าการตีบอสของผมนี้มันจะแรงจริงๆหรือเปล่าซึ่งต้องบอกก่อนว่าเซตนี้เป็นเซตที่แบบแรงที่สุดในเกมครับหลักๆก็จะเป็นซาโบบวกกับเลลี่บวกกับแครอทด้วยนะครับผมสามตัวหลักๆเลยที่เหลือแล้วแต่ใครจะประยุกต์ใช้นะครับอาจจะเป็นซาโบสองถ้าซาโบสองนี่จะแรงมากนะครับถ้าอัพเต็มหมดซาโบสามก็ได้นะครับทุกคนบวกเลลี่ตัวเดียวพอ เพราะว่าบอสมันมีแค่ตัวเดียวนะครับผมเรลี่ตัวเดียวก็เก็บ stack ได้แล้วหรือใส่เป็นแครอทสักหนึ่งตัวสองตัวใส่เป็นนามิก็ได้นะครับผมแต่วันนี้มาดูเซตนี้กันหลักๆก็มองที่ซาโบเรลี่กับแครอทนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เนาะการตีบอสของทุกคนจะง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน damage มันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าการตีบอสมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะไปตีบอสเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับเพราะว่าระบบบอสเซิร์ฟเวอร์ผมยังไม่มาครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันบอสตัวแรกเป็นคอคโคไดครับผมเรามาลุยกันเลยครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวที่ยืนอยู่หน้านั้นผมต้องใส่เป็นแครอทครับเอาแครอทไปยืนรับ damage ไปเลยแต่ว่ามันตีเราน่าจะไม่ลดนะครับผมพลังป้องกันมันเยอะนี่หกตัวละครที่เราเซตไว้ครับผมเรือผมมีแค่เรือเทาสั้นนะครับผมจำเป็นต้องใส่ใส่เอา true damage ครับถึงแม้ว่าเรือเทาสั้นบวก critical แต่ซาโบติดคีไม่ได้แต่เราเอา true damage ครับทุกคนตอนที่มันยิงได้ true damage อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแรงมากๆเลยนะ มามาดูกันว่าจะตายหรือเปล่าครับผมคูณสองไปเลยจะได้ไม่เร็วไม่ช้าเดี๋ยวขอคูณหนึ่งดู damage ตอนพ่นหน่อยครับป้าบเข้าให้ประมาณสิบเอ็ดล้านหรือเปล่าครับทุกคนยังเบาอยู่ตัวนี้เหรอสี่สิบหกล้านหรือสี่ล้านหกวะสี่ล้านหกครับยังเบาอยู่ครับตอนนี้กำลังจะเริ่มเก็บ stack ครับนี่เลลี่ครับผมภาพเข้าให้ทีมก็จะแรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งตัวของซาโบนั้นเมื่อเพื่อนปล่อย skill มันจะ skill แรงขึ้นไปสะสมได้เรื่อยๆนะครับเอาง่ายๆว่ายิ่งยืนนานเมื่อไหร่ยิ่งยืนนานเท่าไหร่ครับซาโบของเรานั้นก็จะพ่นแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมบอสก็ไม่น่าจะหลุดรอดเนื้อมือของซาโบไปได้ครับทุกคนนี่เริ่มจะลดลงมาเป็นข้อแล้วนะครับอันนี้เพิ่งพ่นครั้งที่สองครับเดี๋ยวดูพ่นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครับผมว่ามีหายแน่นอนครับทุกคน เทาสั้นยิงไปปั๊บโอเค ได้ true damage ด้วยครับผมเลลี่ mark หัวไว้รอบต่อไปครับแครอทเราหลุดหรือเปล่าแช่แข็งอยู่หลุดมาครับปล่อย skill พ่นรอบนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านแล้วพ่นไปอีกสี่สิบล้านครับแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ปั๊บรอบนี้ต้องเก็บ mana ก่อนนะครับผมเผาสั้นยิงไปอีก ปั๊บโหไม่ได้ครับ buff เรือเดิมอยู่หรือได้วะ ยิงไปครับ มาดูรอบนี้ครับทุกคน แต่ว่า stack ยังไม่ค่อยเยอะนะพ่นรอบที่สี่หรือเปล่าเนี่ยรอบที่สามหรือสี่ครับแม่ไม่ได้นับเลยกันกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวมาดูครับน่าจะไม่รอดนะครับทุกคนผมให้อีกไม่เกินสองรอบ พ่นอีกไม่เกินสองรอบครับหายแน่นอนตอนนี้เหมือนจะลดแค่ครึ่งเดียวนะครับผมถึงรอบที่เก้าแล้วแต่ stack ของซาโบตอนนี้โอ้โหเหลือล้นครับทุกคนเดี๋ยวดูนะเนี่ยช็อตนี้เลยเลลี่ buff ไม้ต่อไปแครอทเราครับผมเพิ่ม damage อีกพ่นเขาให้โอ้โหเกือบหายย้ำเข้าไปอีกทีนึง รอบหน้าไม่รอดครับทุกคน รอบหน้าก็หลับแน่นอนครับ ขอแบบอำลาคอกโคไดครับผมตีใช้แค่หนึ่งชิ้นนะครับผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วแหละพ้นรอบต่อไปนี้ครับผมโหเลลี่ไม่ได้ mark skill ด้วยครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่ต้อง mark มันเยอะเรียบร้อยครับบอกได้เลยว่าแค่อันเดียวครับผม damage รวม เก้าพันหกร้อย ล้าน โอ้โหเดี๋ยวมาดู damage รวมครับ ทุกคนมันมาตัวเดียวเลยว่ะอีกตัวหนึ่งก็ของไม่ตรงสายแค่นิดเดียวนะครับผมทำให้ damage ห่างกันขนาดนี้เลยเหรอ แปดพัน กับ หนึ่งพัน ล้านนะครับผมเราไปต่อกันที่ตัวที่สองครับซึ่งถ้าอัพเป็นสิบห้าดาวสองตัวมีดาบซูซุยสองตัวครับมันจะตายเร็วมากเลยนะแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเหมือนผมมีแค่ตัวเดียวครับอีกตัวนึงมันสิบสี่ดาวไงพลังโจมตีมันก็น้อย item มันก็ไม่ตรงอะครับผมไหนแต่ไม่เป็นไรครับไหนเขามาแบบพอนเก็บ stack ดีกว่าไม่มีครับสองตัวแบบเรียกว่าตัวครึ่งละกันทุกคนไปครับไปต่อครับผม แต่เจอโมเรียก็มีข้อเสียนิดนึงเพราะว่ามันลดพลังโจมตีของเราเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมเรา buff ขึ้นไปมันก็ลดลงเหมือนเดิมครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมซาโบผมเอาอยู่ครับขอแค่ไม่โดนแช่แข็งครับผมโอ้โหเลลี่โดน คนตายปะเนี่ยแม่งถึกเกินเลือดบอสตัวเลือดตัวเมื่อกี้ เก้าพันหกร้อย ประมาณ เก้าพัน กว่าล้านเลือดตัวนี้น่าจะ หนึ่งหมื่น กว่าล้านได้นะครับผม หนึ่งหมื่น ล้านเราจะถึงหรือเปล่าวะเนี่ยต้องลุ้นกันครับทุกคนซึ่งผมก็ยังไม่เคยตีไงเพราะมันเป็นระบบเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมซาโบผมยังไม่เคยเอามาตีเจ็ดเทพเลยซาโบนี้จะแรงเข้าไปอีกนะครับผมได้ damage สองหมื่น สามหมื่น ล้านก็ทำได้นะถ้าอีกฝั่งเป็นตัวบอสธาตุสีเขียวครับผมยกตัวอย่างเช่นแฟรงกี้ที่เราเจอในบอสทั่วไปนะครับผมมีแฟรงกี้ออกมาอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าแฟรงกี้แบบโดนหนักมากครับผมคือสายกำปั้นมันจะตีสายสีเขียวแรงขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไหนแต่ตอนนี้เราตีที่เป็นรูปปีกสีฟ้าก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้อง buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราก็แรงอยู่แล้วครับแต่จะตายหรือเปล่าเอ่ยรอบที่แปดแล้วนั่นเนี่ยยังแบบโอ้โหไม่ถึงครึ่งเลยครับ เอาหน่อยครับเอาหน่อยซาโบพ่นไปตามเก็บอีกหนึ่งรอบที่เก้าแล้วน่าจะประมาณครึ่งหลอดครับทุกคนแต่ถ้ามองแบบ damage เท่าเดิมไม่ตายแต่ผมว่าต้องตายแหละ เพราะว่าอะไรมันเริ่มจะ buff เยอะไปแล้วนะครับตอนนี้ true damage ได้ไหมเอ่ยยิงเข้าให้โอ้โห true damage จะหมด ขอพ่นหนักๆอีกสักรอบ ลงเป็นข้อแล้วทุกคนเอาว่ะผมว่า มีลุ้นอยู่นะเนี่ยรอบต่อไปสิบสอง สิบสองเราตีปกติครับตีปกตินี้ไม่ต้องพูดถึงเลยแทบไม่เข้านะครับผม แทบไม่เข้าขอ true damage หน่อยนะขอ true damage โอ้โห true damage ไม่ได้ด้วยรอบนี้จิ้มเข้าให้รอบที่สิบสองแล้วครับสิบสามตายปะเนี่ยพ่นไปทีโอ้โหเรียบร้อยลึกขนาดนี้เรียบร้อยครับทุกคนปิดได้ในอันเดียวอีกแล้วครับผมใช้ item ตีบอสแค่หนึ่งชิ้นครับ เฮ้ยมันรอบที่สิบห้าพอดีนะเนี่ยได้พ่นโอ้โหเกือบไม่ได้ครับ ขอพ่นแบบพ่น speed ไหน true damage ได้ไหมได้ด้วยครับผมพ่นรอบนี้ป้าเข้าให้โอ้โหสองร้อยล้านหรือเปล่าเกินไป หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านครับทุกคน damage รวมของเราซึ่ง damage ข้างในจะเป็น หนึ่งหมื่น ล้าน เอาดีครับตัวนั้นได้ สามพัน ล้านเองทั้งสองตัวนะก็ ซึ่งตัวนั้นมันพ่นหลังตัวของซาโบตัวนี้ด้วยนะครับผมมันต้องได้ damage เยอะกว่านี้เพราะว่าตัวที่พ่นก่อนจะเสียเปรียบเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวพ่นต่อไปมันจะแรงขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาเจอกับจินเบย์ครับผมไม่รู้ว่าผมจะเอามันตายหรือเปล่านะคือบอสตัวเมื่อกี้เรายังรอบที่สิบห้าครับจินเบย์มันมีรีเลือดด้วยบวกกับมันเป็นบอสขั้นถัดไปอีกอ่ะมันเลือดมันต้องเยอะขึ้นด้วยครับทุกคนรูปสายปีกอีกหืมเราน่าจะตีไม่ตายครับไม่ตายก็ขอสัก หมื่นห้าพัน แล้วกัน ภาพก็ง่ายๆครับผมถ้าซาโบผมสองตัวอัพสิบห้าดาวเท่ากันนี้ก็ใส่ซูซุยสองชิ้นนะก็เรียบร้อยครับผมผมว่าตีถึงตายเหี่ยวหมีฮอกก็น่าจะใช้ไม่เกินยี่สิบชิ้นนะ ถ้าแบบโอ้โหจะแบบรุนแรงขนาดนี้ก็ให้หลังๆมาน่าจะตัวสักประมาณสองชิ้นอาตายเหี่ยวสักประมาณสี่ชิ้นไปทุกคนก็น่าจะประมาณตกประมาณไม่ถึงยี่สิบอ่ะผมว่านะถ้าอัพเต็มนะครับวงเล็บถ้าอัพเต็มนะหรือสำหรับเพื่อนๆทุกคนหรือท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมที่เข้ามารับชมอาจจะยังมีตัวละครไม่เยอะอาจจะเพิ่งจะเล่นนะครับผมตีระบบนี้ถ้าเลเวลน้อยผมแนะนำอย่าเพิ่งตีครับเราเก็บไว้เก็บแต้มในตีบอสไว้เพราะว่าเราค่อยตีตอนที่เรามันจะหมดเวลาเราค่อยตีก็ได้ครับเพราะว่าตัวเราจะอัพขึ้นมันให้ระยะเวลาตั้งหนึ่งเดือนกว่ามันจะหมดอ่ะตัวเรามันจะได้อัพขึ้นเยอะกว่าเดิมเราจะได้ประหยัดไอของในที่ใช้ในการเข้ามาตีนะครับผมมันจะช่วยเราได้เยอะเลยเนาะเราอย่าเพิ่งตีนะครับผมใจเย็นๆค่อยๆไปก็ได้เพราะว่าบอสหยุดทั้งสามสิบวันนะครับแต่ว่าถ้าทนไม่ไหวจริงๆอัดซาโบให้แน่นๆเยอะๆครับผมเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะอัดได้เพราะว่ามันเป็นตัว damage หลักครับผมส่วนเลลี่ก็ใส่เป็นสิบดาวอย่างนี้เข้ามาช่วยเสริมครับซาโบหนึ่งตัวกับเลลี่หนึ่งตัวก็เกินพอแล้วครับผมที่เหลือก็อาจจะใส่เป็นอนามิมาเพิ่มพลังโจมตีก็ได้ลดพลังป้องกันอีกฝั่งก็ดีเหมือนกันครับผมดูมีตัวละครที่หลากหลายครับผมแค่หลอดสักสิบดาวก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวละครสิบดาวอ่ะมันได้ skill ขั้นสามเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้หลักๆขาดไม่ได้ก็ซาโบเลยนะครับผมซาโบบวกดาบซูซุยนะใครที่ชอบสายตีบอสอยากฟาร์มเร็วๆอยากเก่งเร็วๆครับพยายามเก็บซาโบไว้หนึ่งตัวบวกกับดาบซูซุยด้วยนะครับซึ่งสัปดาห์นี้มีใช้นะครับผมแต่ว่าตีคนเริ่มจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าแม้ตัวละครที่จะเข้าต่อไปก็ยิ่งเป็นโรบินนิวเวอร์นะครับทุกคนซาโบ damage เยอะที่สุดอยู่แล้วแน่นอนโดนตัด mana แน่นอนครับแต่ก็มีวิธีแก้เหมือนเดิมครับไม่ใช่ว่าแบบเจอโรบินเราก็จะแพ้เลยมีวิธีแก้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวรอตัวละครมันเข้าผมขอดู skill แบบแน่นอนก่อนไม่ตายครับทุกคนรอบที่สิบห้าถ้าได้พ่นอีกรอบหนึ่งน่าจะตายหนึ่งสามหนึ่ง เบากว่ารอบเมื่อกี้ครับทุกคนรอบนี้ได้ หนึ่งหมื่น ล้านเหมือนกันแต่ว่าเบากว่ารอบเมื่อกี้เนาะเพราะว่า damage หายไปนิดนึงครับมันไม่ได้รับ true damage ด้วยนะครับผมถ้าได้ true damage ก็น่าจะตายนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวผมกวาดล้างไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีแบบกดโจมตีก็ได้ หรือว่าเราจะกดกวาดล้างก็ได้นะครับผมตรง เอ ที เค Attack นี้นะครับผมนี่มีสีเขียวกับสีเหลืองก็กวาดล้างไปเลยครับ ผ่านเรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะได้นำไปใช้ตีบอสหรือผ่านเจ็ดเทพโจรสลัดได้ง่ายขึ้นนะครับผมซาโบตัวละครหลักๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าตัวละครโรบินเข้าจะพาทุกคนมาทัวร์กันว่าโรบินมันเล่นยังไงข้อดียังไงแล้วก็แก้ทางโรบินเนเวอร์ยังไงเดี๋ยวผมจะพาเนาะอย่าลืมนะครับผมเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับคลิปหน้าต่อๆไปเนาะสวัสดีครับ